บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football รู้จริง
บอลมีกบาล
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่คือ football ท็อป สิบ นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับช่วงนี้ก็ทุกท่านก็ประสบปัญหาเดียวกันทั่วทั่วประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพตอนนี้ก็มาแล้วก็คือปัญหาน้ำท่วมเอาละผมจะไม่พูดเรื่องน้ำท่วมมาพูดเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่านะครับเพื่อที่ให้ท่านได้ลืมปัญหาต่างๆไปบ้างในสัปดาห์นี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วผมไปเล่น football มาน้องๆเขาก็แซวกันว่าโอ้โหแก่แล้วเตะบอลได้เหรอผมก็บอกว่าก็เล่นได้ก็เท่าที่เล่นนี่แหละ แต่ใครจะไปเชื่อครับว่ามีนัก football ที่อายุเกิน สี่สิบ หลายคนมากเลยครับที่ยังค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกและวันนี้ผมจะพามาพบกับ สิบ นัก football ที่อายุเยอะที่สุดที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกนี่เอาใจคนแก่กันบ้างนะครับจะเป็นใครบ้างไปติดตามกันครับ อันดับที่ สิบ แคปตันมาเวลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอดีตผู้จัดการทีมชาติไทยไบอันร็อบสันโอ้โหไบอันร็อบสันเนี่ยนะครับเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จริงแต่เขาเริ่มค้าแข้งกับมิดเดิลสโบรและจบอาชีพการค้าแข้งกับมิดเดิลสโบรด้วยอายุ สามสิบเก้า ปี สามร้อยห้าสิบหก วันนั่นคือแมตช์สุดท้ายที่บันทึกอย่างเป็นทางการที่เล่นให้กับมิดเดิลสโบรเพราะฉะนั้นนัก football ที่บอกว่าโอ้แก่แล้วเล่นไม่ไหวก็ดูไบอันร็อบสันไว้นะครับ สามสิบเก้า ปี สามร้อยห้าสิบหก วัน อันดับที่ เก้า ดอนสตรัคคันสโมสรสุดท้ายที่เล่นให้ก็คือสโมสรโคเวนทรีสตรัคคันเล่นกับสโมสรมาหลายแห่งนะครับเริ่มต้นจากอาเบอร์ดีนย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายเป็นลีดส์ยูไนเต็ดแล้วมาจบอาชีพการค้าแข่งกับโคเวนทรีเลิกเล่นในแมตช์สุดท้ายเมื่ออายุ สี่สิบ ปีกับ แปดสิบสาม วันนี่คืออันดับ เก้า เองนะครับยังมีอีกหลายอันดับติดตามกันให้ดีครับ อันดับที่ แปด เขาก็คือเดวิดซีแมนมีอาชีพค้าแข้งยาวนานกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็มาจบอาชีพค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เลิกเล่นนะครับในแมตช์สุดท้ายที่อายุ สี่สิบ ปี หนึ่งร้อยสิบสาม วันโอ้โห เรียกว่าหลายๆคนยังคงจำซีแมนกันได้นะครับว่าค้าแข้งยาวนานทีเดียว อันดับที่ เจ็ด คือเอ็ดวินแวนเดอร์ซาร์นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค้าแข้งวันสุดท้ายที่อายุ สี่สิบ ปี หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัน วันนี้ก็เลิกเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอ็ดวินแวนเดอร์ซาร์ ไปดูอันดับที่ หก คนเนี่ยผมว่าเจ๋งจริงๆ เขาก็คือเท็ดดี้เชอริงแฮมหลายคนยังคงจำได้นะครับ สโมสรสุดท้ายที่เล่นให้ก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลิกเล่นในอายุ สี่สิบ ปี สองร้อยเจ็ดสิบสอง วัน อันนี้เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ แกไปเล่นกับทีมอื่นอีกในดิวิชั่นต่ำกว่านี้อีกจำได้ว่าเลิกเล่นตอนอายุเกือบเกือบสี่สิบสองนะครับ เรียกว่าโอ้สภาพร่างกายยอดเยี่ยมจริงๆน่าเอาเป็นตัวอย่าง อันดับที่ห้า กลับมาที่ผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งครับเควินพูลเคยค้าแข้งอยู่กับหลายสโมสรทีเดียวเควินพูลเลิกเล่นตอนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วันครับท่านผู้ชม มาถึงอันดับที่สี่ ก็ยังเป็นผู้รักษาประตูอีกคือผู้รักษาประตูอมตะของเอเวอร์ตันเนวิลเซาทอลแฟนยุค แปดสิบ คงจำเขาได้ดีเล่นกับสโมสรสุดท้ายก็คือเบรนท์ฟอร์ดเลิกเล่นเมื่ออายุ สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วันโอ้โหใช้ได้นะครับน่าจะเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านแล้วไปอันดับที่สามเป็นผู้รักษาประตูจอมเก๋าอีกคนนึงครับก็คือสตีฟ ออริโซวิกแฟนรุ่นเก่าคงจำกันได้นะครับเล่นกับสโมสรสุดท้ายก็คือโคเวนทรีซิตี้เล่นกับโคเวนทรีอยู่นานทีเดียวครับเลิกเล่นตอนอายุ สี่สิบสอง ปี สองร้อยสามสิบเจ็ด วัน อันดับที่สองอเล็กซ์ เชมเบอร์เลนหลายคนบอกว่าใครเนี่ยปัจจุบันลูกชายเขาเล่นแล้วอะครับค้าแข้งแล้วอยู่กับอาร์เซนอลอดีตปีกทีมชาติอังกฤษอเล็กซ์ เชมเบอร์เลนเล่นกับสโมสรสุดท้ายก็คือวัตฟอร์ดนะครับเลิกเล่นตอนอายุ สี่สิบสอง ปี สามร้อยยี่สิบเจ็ด วันโอ้โหนี่ปีกนะฮะ อันดับที่หนึ่ง จอห์นเบอร์บริดจ์หลายคนบอกจำไม่ได้แต่แฟนยุคเก่าจำได้แน่นอนครับเพราะเก๋าจริงๆคนนี้สโมสรสุดท้ายที่เล่นให้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันสุดท้ายที่เล่นอายุ สี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบสอง วัน และนั่นก็คือ สิบ อันดับของนัก football ยอดแก่ที่เคยค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับคนที่มีอายุแล้วแล้วบอกว่าโอ้โห late เกินไปแล้วที่จะออกกำลังกายอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับนี่เขาเล่นเป็นอาชีพถึงอายุ สี่สิบ กว่ายังเล่นได้รักษาสุขภาพให้ดีครับแล้วก็ต่อสู้น้ำท่วมแล้วก็เอาชนะมันไปพร้อมๆกันวันนี้ก็มีเรื่องราวพวกนี้มาฝากนะครับในสัปดาห์หน้าคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการบอลมีกบาลในช่วงตามตำนานครับวันนี้เราเดินทางไกลกันอีกครั้งหนึ่งจากกรุงเทพมหานคร แปดสิบ กิโลครับมาที่สโมสร เอส ซี จี สมุทรสงครามนี่คือสนามกีฬา ที่ทีมสโมสร เอส ซี จี สมุทรสงครามใช้ในการแข่งขัน football ไทยพรีเมียร์ลีกครับแน่นอนครับ เอส ซี จี สมุทรสงครามเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกมีผลงานดีบ้างไม่ดีบ้าง เรามาดูกันครับว่า เอส ซี จี สมุทรสงครามจะมีอนาคตของทีมอย่างไรภายใต้การทำทีมของโค้ชปั้มวรวรรณชิตวนิชอดีตกองกลางทีมชาติไทยวันนี้เราจะสัมภาษณ์โค้ชปั้มวรวรรณกันครับในช่วงตามตำนาน
ผมก็เกิดกับสโมสร football ราชประชาอยู่แล้วเพราะคุณแม่อยู่ในสโมสรเป็น แม่ครัวอยู่ที่ที่นั่นทุกเย็นก็สัมผัสอยู่แล้วแล้วก็เล่น football เยาวชนราชประชาอย่างเงี้ยครับ ก็เล่นก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ซ้อมเยาวชนราชประชาซ้อมกับทีมชาติ ชุดใหญ่นะครับแพ้ เจ็ดศูนย์ มาซ้อมอีกครั้งหนึ่ง แพ้ สองหนึ่ง ก็โค้ชโค้ชเยอรมันเขาก็นั่นมาแล้วก็มีผมได้เล่นเยาวชนไทยติดเยาวชนไทยไปจีนก่อนที่จะเล่นทีมชาติตอนอายุสิบหก ก็ซ้อมกับทีมชาติสุดท้าย ครับซ้อมกับทีมชาติชุดเอเชียนเกมปีสองศูนย์ผมยิงสองประตู ก็มีนักข่าวไปถามบิ๊กเกนฮอฟว่านักบอลไทยคนไหนที่ดีที่สุด เขาบอกชื่อวรวรรณนักข่าวก็งงเลยเอ๊ะในทีมชาติชุดใหญ่ไม่มีชื่อวรวรรณเขาบอกคนไหนเขาบอกเล่นเยาวชนราชประชาเล่นทีมเยาวชนทีมชาติเนี่ย เขาก็นั่นมาแล้วก็มีโอกาสเขาเรียกผมขึ้นมาเล่นทีมชาติตอนผมอายุสิบเจ็ดปีไปอเมริการุ่นพี่อำนาจนะครับพี่อำนาจ พี่เชิดศักดิ์พี่วิทยาอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเด็กที่สุดในทีมตั้งแต่ติดทีมชาติมา ผมเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วนะว่าผมนะมันจุดอิ่มตัวคือตอนผมอยู่สิงคโปร์มาสิบเอ็ดปี ได้แชมป์เอสลีกได้แชมป์โค้ชยอดเยี่ยมอะไรมันก็มันก็สามครั้งอะไรเงี้ยแชมป์ทั้งดับเบิลแชมป์แชมป์เอเอคัพแชมป์อะไร อาเซียนคัพกับแชมป์ผมก็บอกทำไมเราไม่กลับไปบ้านเราบ้างอะ พอดีมันถึงเวลาครับพอดีครั้งก่อนนี้เคยมีสโมสรที่อย่างบุรีรัมย์ก็ติดต่อมาแต่ว่า เออมันมีช่วงระยะเวลาที่สัญญาผมยังมีสัญญาอยู่พอดีในช่วงปีเนี้ยช่วงกลางปี เอส ซี จี สมุทรสงครามก็ติดต่อไป ผมก็เลยเอ๊ะมันเป็นทีมเล็กๆไม่ใช่ทีมใหญ่แล้วก็ มันท้าทายดีในลักษณะของว่าเราไปทำทีมระดับเล็กๆระดับถ้าเขาสามารถ ทำให้ทีมเขาดีได้อะไรได้มันก็ยังเป็นเครดิตให้เราแล้วก็มันเป็นการสร้างทีมด้วยไม่ใช่สู่สำเร็จคือจะต้องมีเงินแล้วจะต้องทีมเป็นแชมป์เสมอไป บางครั้งมันทีมเล็กๆมันอาจจะไม่ถึงแชมป์แต่มันเล่นได้ดีเล่นได้ football ได้สวยงามได้อะไรเงี้ยคนก็ติดใจคนก็ชอบคนอะไรเงี้ยผมเลย เขาก็ให้พอสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เรา เอ่อเคยได้ในสิงคโปร์นะครับไม่ถึงกับขนาดที่ว่าให้มากมายอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ในสิงคโปร์เราได้เท่าไหร่เขาก็โอเคมันก็ หนึ่งที่สิงคโปร์หนึ่งค่าครองชีพอะไรมันก็แพงอยู่แล้ว มาอยู่ที่นี่อย่างเนี้ยผมอยู่ที่เนี้ยผมว่าผมประหยัดได้เยอะเลยดีกว่าอยู่ในกรุงเทพอีก นะวันหนึ่งถ้าไม่ออกไปไหนเช้ากินข้าวอะไรมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นอกจากจะออกไปทานข้าวนอกที่พาน้องๆไปกินข้าวก็ก็จะแพงหน่อยก็ผมว่าว่าอยู่ที่นี่ดีกว่าสิงคโปร์เยอะ ผมว่าการบริหารการจัดการของสิงคโปร์ขั้นดับหนึ่งฮะเรื่องการ management เนี่ยผมว่าเขา เขาเขาดีเยี่ยมมากเลยในในผมว่าในอาเซียนเขาก็เป็นหนึ่งในเอเชียเขาก็เป็นหนึ่งเรื่องการจัดการ ระเบียบวินัยนะครับ หรือว่ากฎหมายเขาแรงกันไม่รู้ระเบียบวินัยของคนในชาติเขาเขาเขานั่นมาก นะนี่สองอย่างที่เห็นแล้วก็ ความที่เป็นมืออาชีพเขาเขาเป็นอาชีพเขาเขาเป็น football อาชีพก่อนเราประมาณหลายปีอะฮะบ้านเราเพิ่งมาบูมได้สามสามปีสี่ปีนี่เองใช่ไหมมันก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ได้คือหนึ่งเรื่องของการจัดการเรื่องเป็นมืออาชีพเนี่ย แล้วก็วินัยเนี่ยที่ที่ได้ที่ได้มาจากนั้นทีมชาติสิงคโปร์ที่ได้สัมผัสนะครับคือหนึ่งเขาอาจจะเป็นในลักษณะเขามอง long term เขาพัฒนาในด้านระดับเยาวชนขึ้นมาด้วยอีกสิ่งหนึ่งเขาก็เรียนทางลัดด้วยโดยการใช้นักบอลจาก ประเทศจีนมาโอนสัญชาติเป็นสิงคโปร์แล้วก็ใช้นักบอลจากยุโรปนะครับ มาโอนสัญชาติ คือหนึ่งระยะสั้นคือ จะต้องการชื่อเสียงแต่ระยะยาวในระดับเยาวชนรากฐานตอนนี้ทุกสโมสรต้องมีต้องมีเยาวชน สิบหก สิบแปด ปีเป็นทีมโดยอัตโนมัติต้องมีนะฮะแล้วก็ได้งบงบสมางบได้งบมาจากสมาคม football สมาคม football ก็ได้งบมาจาก รัฐบาลอีกทีหนึ่งเพราะงั้นพอเขาวางพื้นฐานว่าถ้าพื้นฐานไม่ดีเนี่ย ทีมข้างบนมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จมันก็เหมือนเป็นพีระมิดที่ข้างบนมันแหลมไม่มีอะไรแต่คราวนี้ก็ระยะสั้นเนี่ยเขาก็ต้องการจะโอนสัญชาติเข้ามาแต่ระยะยาวเนี่ยระดับเยาวชนเขาตอนนี้เยอะมาก ตอนนั้นประธานาธิบดีคือโค้ชจกตงเขาก็ วางโปรเจกต์กันตั้งแต่ปี สองพัน แล้วก็ปี สองพันสิบ เขาบอกเขาจะต้องไปบอลโลกแล้วคราวนี้ มันมันมันไม่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะประชากรของเขามันแค่ สามสี่ ล้านคนนะฮะแต่ว่าเทียบกับบ้านเราเทียบกับอินโดนีเซียในอาเซียนด้วยกันก็ คราวนี้เขาก็มาสู่สำเร็จคือขอ เอาตัวผู้เล่นในต่างชาติอย่างเช่นจีนก็ใช้ภาษาเดียวกันนะฮะหรือยุโรป พวกอะไรพวกนี้ผมว่าโอนสัญชาติ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ผมว่าทุกรัฐบาลนะฮะเขาเขาก็สนับสนุนกีฬา football อยู่แล้วอย่างเช่น football เป็นเลิศโดยผ่านทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะทางกกทก็ส่งมาที่สมาคม ผมว่าในระดับเยาวชนเนี่ยเรา เราจะเก่งมากเราสามารถสู้เกาหลีสู้ญี่ปุ่นสู้อะไรเลยทำไมไปถึง ทีมชาติชุดใหญ่เราสู้ไม่ได้ ผมว่าสิ่งนั้นเนี่ยและวินัยนะฮะวินัยของเด็กเราเนี่ยมันยังไม่ดีพอเริ่ม อายุเกินยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไปแล้วเริ่มไปแล้วออกนอกลู่นอกทางยังสิบแปด สิบเก้า สิบแปด สิบเก้าดูของเรา ชนะเกาหลีใต้เสมอญี่ปุ่น พอไปเล่นทีมชาติเอ๊ะทำไมมันผลมันกลับกันอย่างเงี้ยผมว่าหนึ่งวินัยของเรากับเด็กเราสิ่งจูงใจอะไรมันเยอะเดี๋ยวนี้นะครับ วินัยของเราแล้วก็ความที่เป็นมืออาชีพด้วยไม่เป็นมืออาชีพ เพราะทุกคนก็เล่นในระดับดิวิชั่นหนึ่งเล่นในระดับพอเล่นมาระดับชุดใหญ่แล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ ถ้าได้การสนับสนุนจากกกทแล้วก็ นักบอลของเรามีวินัยผมว่ามันน่าจะไปได้ไกลนะฮะเพราะรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนตลอดไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ให้การสนับสนุน
บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football รู้จริง